Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการจัดโผทหารชั้นนายพลที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังมีอำนาจเต็มในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเตรียมนำประชุมคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลหรือบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมที่มีบิ๊กตู่เป็นประธานและมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทอ.ร่วมประชุมเพื่อลงนามท้ายบัญชีรายชื่อจากนั้นส่งให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าตามขั้นตอนดังนั้นจึงดูเหมือนเป็นเรื่องยากที่บิ๊กป้อมจะเปลี่ยนแปลงรายชื่อการโยกย้ายครั้งนี้เหมือนจะนิ่งแต่เต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำเพราะมีการวัดพลังภายในสายเลือดเตรียมทหารด้วยกันเองเริ่มจากกองทัพเรือกลายเป็นศึกระหว่างรุ่นตทยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองภายใต้เหตุการณ์ล้างบางสายลือที่ยังคงเกิดขึ้นระหว่างบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือกับบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผบ.ทร.หลังจากโผโยกย้ายนายพลกลางปีเมษายนที่ผ่านมาเรียกว่าแผ่นดินไหวหลังพลเรือเอกสมประสงค์ได้โยกบิ๊กปูพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ที่ถูกมองว่าเป็นสายบิ๊กลือเด้งออกจากกองทัพเรือไปบก.กองทัพไทยไปเป็นรองเสนาธิการทหารแทนบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ที่จบตทยี่สิบสองได้กลับทรขึ้นห้าเสือทรขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทร.แต่งตัวรอขึ้นเป็นผบ.ทร.คนต่อไปทว่ากลับมีแคนดิเดตที่ครองอาวุโสกว่าคือบิ๊กโต้งพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะรองผบ.ทร.รุ่นพี่ตทยี่สิบเอ็ดที่ครองอัตราพลเอกพิเศษเรียบร้อยแล้วแต่ถูกมองว่าเป็นสายบิ๊กลือจึงทำให้ตทยี่สิบเอ็ดพากันส่งแรงกดดันออกมาผ่านบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผบ.ทหารสูงสุดที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นตทยี่สิบเอ็ดกับพลเรือเอกธีรกุลที่ต้องมีการเจรจาในวงผบ.เหล่าทัพด้วยกันก่อนไปจบที่บอร์ดเจ็ดเสือกลาโหม แต่ในนั้นก็มีตทยี่สิบเพื่อนร่วมรุ่นพลเรือเอกสมประสงค์คือบิ๊กหน่อยพลเอกวรเกียรติรัตนานันท์ปลัดกลาโหมด้วยพลังตทยี่สิบในอดีตจึงทำให้พลเรือเอกสมประสงค์ได้โยกจากรองปลัดกลาโหมกลับทัพเรือขึ้นเป็นผบ.ทร.หลังโดนเตะออกทร.มาอยู่กลาโหมยุคบิ๊กลือขณะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือมากันที่กองทัพอากาศอะไรที่ว่านอนมาอาจไม่ใช่เสมอไป หลังชื่อบิ๊กต้นพลอากาศเอกคงศักดิ์จันทรโสภา ตทยี่สิบสอง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการควบคุมปฏิบัติการทางอากาศ คปอ ที่เต็งหนึ่งมาแต่ต้น ทว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของบิ๊กป้อมพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตะนันท์ ตทยี่สิบสอง รองผบทอ เบียดขึ้นมาแม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวในกองทัพอากาศว่าผบทอ.คนใหม่สองพยางค์อีกทั้งพลอากาศเอกคงศักดิ์เคยอยู่กองบินหนึ่งกับบิ๊กป้องพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผบทอ.และเป็นนักบิน เอฟ สิบหก เหมือนกันด้วยแต่การที่พลอากาศเอกนภาเดชหวังให้ผบทอ.คนใหม่มาสานต่อโครงการ เอฟ สามสิบห้า ก็ทำให้ชื่อพลอากาศเอกธนศักดิ์มีน้ำหนักขึ้นมาเพราะเคยเป็นประธานคณะกรรมการศึกษาโครงการ เอฟ สามสิบห้า มาก่อนอีกทั้งครองอาวุโสมากกว่าเพราะเป็นพลเอกพิเศษแล้ว มาที่ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมยังคงไม่เปลี่ยนคือบิ๊กหนุ่มพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์รองปลัดกระทรวงกลาโหมสายตรงสองปประวิตรประยุทธ์จบตทยี่สิบสี่ถือเป็นน้องเล็กของบรรดาแผงอำนาจผบ.เหล่าทัพชุดใหม่มากันที่กองทัพบกแม้ไม่มีการเปลี่ยนผบ.ทบ.แต่มีความสับสนอลหม่านสะเทือนไปถึงกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นการวัดพลังระหว่างทหารคอแดงกับทหารคอเขียวหลังชื่อของบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาตทยี่สิบสี่โดนโยกออกทบไปที่บก.กองทัพไทยแม้จะเป็นทหารคอแดงแต่หนทางไม่ได้ปูด้วยพรมแดงเพราะต้องวัดพลังกับทหารคอเขียวที่เป็นลูกหม้อบก.กองทัพไทยทำให้ชื่อพลเอกทรงวิทย์หลุดจากเสนาธิการทหารไปเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแทนและชื่อของบิ๊กจ่อยพลเอกทิติชัยเทียนทองรองเสนาธิการทหารเพื่อนร่วมรุ่นตทยี่สิบสี่ขึ้นเป็นเสนาธิการทหารแทนทำให้ทั้งคู่เป็นแคนดิเดตผบ.ทหารสูงสุดในปีหน้าแต่งานนี้ชื่อของพลเอกทิติชัยมีภาษีมากกว่าเพราะการขึ้นเป็นเสนาธิการทหารเปรียบเป็นตราประทับในการขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดคนต่อไปอีกทั้งในเรื่องความยอมรับต่างๆภายในรุ่นตทยี่สิบสี่ด้วยกันก็เป็นปัจจัยสำคัญมาที่กระแสข่าวเปลี่ยนผบ.ทบ.ที่บิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ถูกเขย่ามาตั้งแต่ปี หกห้า ยิ่งถูกตอกย้ำจากคำชื่นชมบิ๊กตู่ที่พลเอกณรงค์พันธ์กล่าวถึงชนิดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอีกทั้งผิดปกติเพราะตลอดสองปีในเก้าอี้ผบ.ทบ.
ไม่เคยออกตัวแรงปกป้องหรือชื่นชมพลเอกประยุทธ์ หลังพลเอกณรงค์พันธ์กล่าวยกย่องว่าเป็นต้นแบบชายชาติทหาร เป็นสุภาพบุรุษ เป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยที่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราว ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวหากมองให้ลึกไม่ได้มีตัวละครเพียงบิ๊กตู่กับบิ๊กบี้เท่านั้น เพราะแต่ละฝ่ายมีแบ็กอัพคนละสายทั้งหมดนี้เป็นห้วงเวลาที่บิ๊กตู่ต้องเผชิญความผันผวนทางอำนาจที่เหลือเพียงเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการจัดแถวกองทัพส่งท้ายรัฐบาลชุดนี้ ส่วนจะส่งท้ายเก้าอี้นายกหรือไม่ เดือนกันยายนนี้จะชี้ชะตาทั้งบิ๊กตู่และกองทัพไปพร้อมกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ